โอ้แม่สาวตากลมผมยาวมาเดินป่า เหงื่อไขมันย้อยหยดติ๊งๆเลยทุกคนค่ะไม่ใช่น้ำมันพายนะ <laughs> เหงื่อเต็มเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทก็จะพาทุกคนมาเดินป่าเดินเขาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เสียงจักจั่นหนันสนั่นหวั่นไหวเลยทุกคนค่ะ ป่าแห่งนี้นะคะห่างจากบ้านพวกเราประมาณ 15 กิโลค่ะ เป็นการขึ้นเขานะคะ วันนี้ก็จะขึ้นเขาชม ป่าสีเขียวๆนะคะ มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ตามสาวภูไทมานะมาดูต้นไม้สวยๆ แล้วก็ มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันค่ะ ไปกันเลย Austin, are you enjoy? Okay. อากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องใส่หมวกนะในวันนี้สาวผู้ไทยก็ สะพายเป้นะคะสะพายเป้ถือกล้อง แต่ว่าไม่ได้ใส่หมวกที่แรกก็ถือหมวกมาด้วย แต่ว่า เราเดินในภูเขาอะทุกคนค่ะ มันมีต้นไม้เยอะไม่ต้องใส่หมวกเนาะ เดี๋ยวตามสาวผู้ไทยมาทุกคน อยากจะบอกว่า ชอบป่าแห่งนี้มากทุกคนค่ะ ได้เดินขึ้นเขาแบบ ได้เบิร์นไขมันด้วย <laughs> ชอบ อากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เด็กๆเดินไปไกลแล้วเดี๋ยวสาวผู้ไทยขอกลับหน้ากล้องดีกว่าเนาะทุกคนจะได้ดูภาพ ต้นไม้สวยๆเนาะ ไปกันค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาโขดหินนะคะ เล็กขนาดเล็กนะ มองให้เป็นศิลปะมองให้ดูเป็นความสวยงามนะคะทุกคนค่ะใครที่ชอบธรรมชาติก็ทุกอย่างสวยงามไปหมดแหละค่ะทุกคนค่ะ
หินสองหิน หินหินหิน
โดยเฉพาะสาวภูไทย เดี๋ยวเราไปเดินป่ากันต่อค่ะ
ไปทุกคนไป let's go. You like it here, guy?
เราก็เดินมาถึงทางที่กำลังจะปีนเขาขึ้นไปแล้วนะทุกคนนะ ขั้นตอนนี้รับรองคนอ้วนเหนื่อยแน่นอนค่ะ
Yeah. ว้าว ทุกคนค่ะ It's so beautiful. ทุกคนดูนะ เมื่อกี้แฟนถามว่าจะปีนเขาหรือจะเดินธรรมดา เรามาเราต้องปีนเขาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พาทุกคนมาปีนเขามาเบิร์นไขมันกับสาวผู้ไทยก่อน หลังจากปีนเขาเสร็จนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยพาทุกคนไปทำเค้กนะทุกคนนะ <laughs> มาเบิร์นไขมันแล้วเราค่อยมาเติมพลังงานอีกที ทุกคนค่ะจะเดินไปทางไหนก็สวยอะ สวยมากชอบป่าแห่งนี้มาก นี่ โอเค give me a moment ไปค่ะทุกคนค่ะ เด็กๆปีนเขาไปแล้วเหลือแต่สาวผู้ไทย ก็จะเป็นบันไดนะทุกคนนะ ก็จะมี เป็นแบบเหล็กกั้นไม้ เป็นบันไดขึ้นไปค่ะ นู่นทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยอยากพาทุกคนมาเดินด้วยจังเลยค่ะ สาวผู้ไทยคิดว่าอากาศจะหนาวนะทุกคน สาวผู้ไทยก็ใส่เสื้ออย่างหนาเลยวันนี้ โอ้ยทุกคนดูสิ สวยไปหมด แบตของฉันจะเหลือเยอะไหมเนี่ย ว้าว สวยตะการตางามจริงๆเลย ทางเข้านะคะทุกคนค่ะ ทางเข้าสวนอะ ไม่ค่อยสวยนะ พอเดินเข้ามาในป่าเท่านั้นแหละ โอ้โห พระเจ้าจอร์จเหมือนป่าใน ญี่ปุ่นเลยค่ะ ว้าว บอกทุกคนว่าสาวผู้ไทยไม่ต้องพูดละ ฉันอยากจะฟังเสียงจักจั่นบ้าง ฟังแต่เสียงเธอขี้โม้อยู่นั่นแหละ นี่ถ้ามาหน้าฝนนะทุกคนนะ ถ้า ฝนตกนิดนึงนะ เจ้ามอสจะเขียวสวยมากเลยทุกคนค่ะ ว้าว แค่นี้สาวผู้ไทยก็หอบแล้วทุกคน ดูสิ โอ้ ทางนี้ค่อนข้างเปี่ยว เราจะไม่ไปกันนะทุกคน เพราะว่าเรามากับเด็กๆ เพราะว่า ตรงด้านล่างเป็นเนินเขา เป็นเขาค่ะ กว่าเด็กๆตก เราจะเดินไปทางนี้กัน โอ้ ว้าว เด็กๆตามไป เด็กๆนำไปแล้วค่ะ เนี่ยทุกคน มี บันไดขึ้นลงเยอะแยะ ทางนั้นก็ลงเขาไปนะคะทุกคนค่ะ อู้ดีมากเลย สงสัยจะต้องพาทุกคนมา เขาตรงนี้บ่อยๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชอบมาก สาวผู้ไทยหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ นู่น <laughs> ลูกสาวเหนื่อยแล้วบอกว่าแต่ลูกสาวและแม่ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินมาแป๊บหนึ่ง สาวผู้ไทยยังไม่กลับ หน้ากล้องให้ทุกคนดูหน้าสาวผู้ไทยนะ สาวผู้ไทยอยากเก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนค่ะ มีทางแยกเยอะแยะเลยทุกคนค่ะ ว้าว ทุกคนได้ยินเสียงหัวใจเต้นไหม ไม่ใช่ตื่นเต้นนะเหนื่อย <laughs> ได้ยินเสียงหัวใจสาวผู้ไทยเต้นไหม เหนื่อยขึ้นเขาวันร้อน ร้อนที่ใส่เสื้อหนามา ผิดคิวแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอเค สาวอุทัยใส่เสื้ออย่างหนา นี่มันเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวนะคะ ก็ สาวผู้ไทยคิดว่า มันจะ อากาศมันจะเย็นค่ะ จริงๆมันก็เย็นนะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย ก็เย็นสบายค่ะ เราก็เดินในร่มบ้างมีแดดบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่า เดินขึ้นเขาทุกคน เป็นบันไดได้ยินเสียงหอบไหม <laughs> เอาคนอ้วนมาเดินก็อย่างนี้แหละทุกคนค่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะทุกคนนะ นี่คือต้นมานุค่าค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำผึ้งมานุค่าต้นมานุค่าก็จะเยอะ ป่า เด็กๆรอสาวผู้ไทยอยู่ Is that burn? Burn carry very well. You like it here? You like it here, Austin? Yeah. พักเลย นี่คืออะไรทุกคนคล้ายๆกล้วยไม้ไหม โอ้ ป่าสวยงาม เป็นป่ามานุค่านะ พอขึ้นเนินเขามา จะเป็นป่ามานุค่าค่ะ ว้า เหลือสาวผู้ไทยคนเดียวเด็กๆวิ่งไปแล้ว ก็มี เป็นการเดินเขาแต่ว่าเขาก็มีทาง ให้เดินนะคะ ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยคิดว่า ถ้าเป็นที่ไทยนี่โหคงมีนักท่องเที่ยวเยอะแน่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าที่นี่เนาะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ ที่ไหนก็มีที่เดินป่าเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เลย ผู้คนสามารถเลือกเดินได้ มันก็เลยไม่ค่อยแออัดนะ ในป่า วันนี้คงมีไม่กี่คนนะคะ โอ้ ทุกคน เหนื่อยไหม นี่ดูมอส มอสยังสวย มอสค่ะ Now I'm follow you. Talk, honey. Manuka down.
Nah.
So where we gonna go?
Keep going then, don't we?
Yeah, okay.
Is that the loop track? Basically goes round back down.
Yeah, that's good.
I think that's what we go this way.
Yeah. Go, honey, go. Go. Ooh. Ooh.
นับ1 ถึง 3 1 2 3หายใจเข้าเต็มปอดค่ะ ทุกคน ชื่นใจ เหนื่อย เหนื่อยมาเดินป่า ได้สุขภาพ ได้อาหารโปรด ชอบ พามาเบิร์นไขมันตอนเย็นค่อยไปเติม น้ำตาล <laughs> Lisa, are you tired? Wow. Hi, honey. Wow. Are you tired? What's she looking for? Go to daddy. They say no rubbish here. Go to daddy. Go, go. Go. ทุกที่สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ Go. Go on, Austin. So mommy carry heavy bag too, honey. Mommy carry heavy bag too. Yay, you sit down again, baby girl. Come on. Mother, mother. Mother, Lisa. Alisa. ตัวเล็กวิ่งข้างหลัง เดินขึ้นเขา
ตอนที่สาวผู้ไทยนั่งพักกับน้องอลิสาก่อนหน้านี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ได้ทำหมวกหล่นไปแล้วตอนที่นั่งนะคะ ทีนี้พอเดินไปประมาณครึ่งทางสาวผู้ไทยนึกอยากใส่หมวกขึ้นมาทันทีทุกคนและอ้าวหมวกฉันหายไปไหน ทีนี้เลยต้องวิ่งกลับไปหาหมวกนะคะ
โอ้ no สาวผู้ไทยวิ่งไปเอาหมวกมา หอบแหกๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ จะมาเดินลงเขานะคะ ทุกคนค่ะเป็นทาง ที่ค่อนข้างชันนิดนึง เดี๋ยวสาวผู้ไทยกับกล้องให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะลงเขาแล้วทุกคนค่อยๆเดิน บันไดเล็กนิดเดียวเลยนะคะ ประมาณ เท้านะคะ เนี่ย ก็ถ้าเดินก็ น่าจะได้ประมาณ2เท้านะทุกคน เราก็จะค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงดูพ่อบ้าน <laughs> ดูพ่อบ้านกับสองแสบนะคะ สาวผู้ไทยก็เลย carry bag นะคะ backpack นะ No, I'm fine. แหมทำมาเป็น handsome นะ บอกให้ฉันช่วยเธอไหม แค่สองแสบนั่นก็พอแหงแล้วทุกคนเอ้ย ไป ดูต้นไม้ตรงนี้ ประตูสู่สวรรค์ลงดูทางลงสิ ทุกคน <laughs> แล้วดูวิวด้านล่าง ดูประตูสู่สวรรค์ของเฮา สวรรค์ในป่าเขา นี่ วิวสวยนะเนี่ย ทางลงเขาแต่วิวอย่างสวย โอเคค่ะทุกคนคะกลับมาดูสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยก็จะก้มหน้าก้มตา ลงบันไดนะทีนี้นะ เพราะว่ามัวแต่มองทุกคนเดี๋ยว ลื่นไถลลงนี่คงจะถึงใต้เขาอย่างรวดเร็วนะทุกคนนะ คนอ้วนลงคนอ้วนตกเขาจะเป็นยังไงทุกคนคิดดู <laughs> โอ้ มาเดินเขาแห่งนี้คือบริหารหัวเข่าดีมากทุกคนค่ะ โอ้โหวิวอย่างสวย ทุกคนดู วิวอย่างสวยอะ กล้องหน้าสาวไทยไม่สวยเดี๋ยวสาวไทยกลับกล้องหลังให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ สวยมาก ผู้สาวสำน้อยงอแงแล้ว You wanna have a coffee here? Yeah. บ่ายโมงแล้วทุกคนค่ะ อุ้ย อยากจะบอกว่าเข่าหัวเข่าเนี่ย สั่นยิกๆเลยทุกคนค่ะ ไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะ ไอตอนลงเนี่ย หัวเข่าสั่นเลยทุกคนค่ะ พาทุกคนมาเดินเขาด้วยกัน My knee is shaking. <laughs>
After a while they will.
You open your zip and you get some drink? Yeah, we sit down, get some drink here.
That front part of your leg there, Jimmy.
พักทานน้ำชากาแฟกันก่อนนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เที่ยงบ่ายกว่าแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ดูพี่กับน้องเขา งอแงสุดยอด
Come down here. Come up. No, stand up. Walk down.
นั่งพักกันก่อนทุกคนค่ะ อยากจะฟังเสียงจักจั่นร้อง รับลมเย็นๆนั่งสูดอากาศบริสุทธิ์กันก่อนค่ะทุกคนค่ะ เหงื่อไขมันย้อยหยดติ๊งๆเลยทุกคนค่ะ ไม่ใช่น้ำมันพายนะ <laughs> เหงื่อเต็มเลย You wanna walk?
Hold mommy hand. Wow. Wow. You can feel the softness here. I can't remember that young. Wow. Have this side. Don't run. That why we don't want to falling off from the now. Now you can walk to the step to daddy now. That's why mommy tell you to put proper shoe on. ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเนาะฟากฝั่งทางนู้นมุมไกลๆ เห็นบ้านคนไหมคะทุกคนคะนู่น บ้านคนอยู่ตรงปลายนิ้วสาวไทยนู่นแหละ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเนาะ แต่ว่าข้ามเขาข้ามอะไรไปนะทุกคนนะ จริงๆด้านล่างน่าจะมี ทางให้ไปอยู่นะคะทุกคนค่ะ ว้าว Did you talk properly? You not talk properly. Can I ask?
Yeah.
Did you enjoy today?
Yes.
Get camera. Did you enjoy walking today?
Yes.
Do you want Auntie to come here to walk with us?
Yes.
You have to tell her that she watching you now. Can you tell her?
Yeah.
Auntie,
I think
we find
be fine.
a new forest.
And you forward.
Very, very beautiful.
Very, very beautiful.
Talk, speak louder. Very, very beautiful.
Very, very beautiful.
For you
For you.
to come
Oh,
join us.
you doing oh,
Come quickly. Come visit Austin quickly, please.
quickly.
Come on. Come visit Austin quickly, please.
Come with it, awesome. Quickly, please.
Don't be shy. โอ้แม่สาวตากลมผมยาวมาเดินป่า พาทุกคนมาเดินป่า บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าแบตสาวไทยก็จะหมดแล้วทุกคน อยากเก็บภาพสวยๆให้ได้เยอะๆค่ะ เราก็จะมาเข้าสู่ป่าเฟิร์นกันแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่ป่าเฟิร์นก็จะเขียวๆแบบนี้ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้เลยทุกคนเนี่ย ใบเฟิร์น เฟิร์นยุคไดโนเสาร์ ว้าวทุกคนดูสิ ต้นไม้อย่างสวย ถ่ายไปให้หมดค่ะจนกว่าแบตเราจะหมด ว้าว สวยมาก สูบอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะคะทุกคนคะ ได้ยินเสียงจักจั่นไหมนู่ นี่ทางเดิน ขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเขา <laughs> ไม่มีห้วยค่ะมีแต่ขึ้นแล้วก็ลงค่ะขึ้นเขาลงเขาแถวนี้แหละทุกคนค่ะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนมาเดินอีกนะคะทุกคนค่ะมาครั้งแรกก็ประทับใจเลย ป่าอะไรสวยอย่างนี้ ดู พ่อบ้านหยุดรออีกแล้ว เสียงจักจั่นดังไม่พอเสียงลูกสาวดังกว่าอีก Let's go there.
Is it down here or that way?
You just better. You
Ooh.
better. Not better.
Wow, is that beautiful, Austin?
Yeah.
Your bag is feel light now. Go on. You see any bird? Look, a lot of bird flying. Yeah, bird.
We can hear the traffic, so that's kind of where we're going, aren't we?
Look at that. Yeah.
So really what it is, it's just a patch of forest in the middle of, you know, whatever.
Go on. You see the bird, Austin?
Got it.
Hmm?
Ah! Got it.
Yeah. 30 minutes. Down there. We just go to the car park. Oh, let's see.
Yeah, we went up there.
Yeah, we from up there before.
Yeah, so that's kind of where we walked. Oh, okay.
Oh yeah. Same. <laughs> Now to the end. โอเคค่ะทุกคนค่ะสาวผู้ไทยพาทุกคนไปเดินป่ามาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ยังไงเราก็เดินทางจนเหนื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปสาวผู้ไทยขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับลูกกับหลานก็ขอให้ลูกหลานพูดง่ายเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางสะดวกและปลอดภัย แล้วก็มีความสนุกกับการท่องเที่ยวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่ให้ความเมตตานะคะ ถ้าเกิดว่าสาวผู้ไทยพูดจาอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปเดินป่าคลิปนี้นะคะ ค่อยเจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย อยู่ใต้ ป่าเฟิร์น สวยมาก ไปค่ะ เดินกลับบ้านกัน เด็กๆน่าจะไปรอที่รถแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะ เสียงนกร้อง กลับมาตาม <laughs> พ่อบ้านกลับมาตาม Go honey go.